สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อยู่กับอาจารย์น๊อตตี้ยังอยู่ที่ภูทับเบิกครับ ตอนนี้ฝนตกเพิ่งหยุดดู เหมือนเราอยู่บนสวรรค์นะครับ ตอนนี้มีเมฆนะครับที่ลอยฟุ้งอยู่ข้างหลังนะครับ นู่นข้างหลังนี่จะเป็นหมอกนะครับที่กำลังมานะครับ นี่บรรยากาศดีครับ ก็วันนี้อาจารย์ได้ไลฟ์สด เดี๋ยวอาจารย์อัดคลิปเอ้ยเดี๋ยวดูดคลิปลงช่อง YouTube ให้ อาจารย์ได้ไปที่ภูทับเบิกนะครับ แล้วบังเอิญธูปที่อาจารย์ อ่าในไลฟ์สดคือ สี่ห้าเก้า เราไปเห็น บังเอิญว่าเชื่อไหมทุกคนเป็นของลูกศิษย์อาจารย์เฉยเลย แล้วก็เป็นของที่บูชามาจากอาจารย์ด้วยเอามาจุดที่ภูทับเบิก แต่อาจารย์ไม่รู้ไงว่าของใครอาจารย์เห็นอาจารย์เลยก็เลยถ่ายโอ้นี่เป็นเรื่องบังเอิญมากมหัศจรรย์จริงๆครับ สุดยอดขนลุกหรือว่าเลขจะออก สี่ห้าเก้า เนาะเลขธูปเนาะเลขธูปเดี๋ยววันนี้ก็เอาฮานอยกันให้บรรยากาศดีอย่างนี้นะครับ ดูหมอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวเวียนหัวอ่ะฮานอยวันนี้เด่นเก้าฟันเก้ารูดเก้าวิ่งเก้าครับ เก้าหก เก้าสอง หกสอง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสามฟังอีกครั้งครับ เก้าหก เก้าสอง หกสอง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสาม สามตัวมีเก้าหกสอง เก้าหกศูนย์ เก้าหกเจ็ดฟังอีกครั้ง เก้าหกสอง เก้าหกศูนย์ เก้าหกเจ็ด เม็ดเดียว เก้าหกหกเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอลาไปด้วยบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ธูปปู่ที่เจอก็ สี่ห้าเก้า เนาะอ่ะไปแล้วทุกคนวันนี้เป็นบรรยากาศ แค่นี้แหละนะครับพ่อได้มีแฮง เฮงเฮงรวยๆ มีโชคมีลาภฝากแชร์ในเด้อพี่น้องสร้างช่อง YouTube ครับหลายๆเด้ออาจารย์ขอสองนาทีครับอาจารย์ยังบรรยากาศก่อนนี่ขอสองนาทีครับ เออเอ้าโอเคเน็ตบ่ค่อยมีสัญญาณปานใดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีนะครับ